สวัสดีครับ พบกับแน็กแล้วก็พี่บินอีกแล้วนะครับ ในช่อง
NB2gether
วันนี้นะครับเราสองคนอยู่ที่ทุ่งโปร่งทองนะครับ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศป่าโกงกางนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนี่เองนะครับ เดี๋ยวทุ่งโปร่งทองตรงนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราสองคนพาไปดูกันครับ
ไปเลยครับ
หลังจากเดินเข้ามาไม่ไกลนะครับ ประมาณ 100 เมตรนะครับ จากทางเข้าของทุ่งโปร่งทองนะครับ เราก็จะมาถึงจุดที่ทุกคนมาเราต้องได้มาถ่ายรูปนะครับ ก็คือเป็นสะพานไม้เข้ามาครับ มันจะเป็นระเบียง แล้วก็มีต้นโปร่งทองเต็มเลยฮะถึงแล้วนี่แล้วก็มีที่ขึ้นไปถ่ายรูปครับข้างบน ตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวข้างบน สวยมาก วันนี้อากาศดีครับ ไม่มีแดด ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน พอเราเดินผ่านตรงทุ่งโป่งทองมานะครับ ก็จะเป็นสะพานไม้มาเรื่อยๆเลยครับ ระยะทางตรงนี้ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะประมาณ 3 กิโลเมตร เดี๋ยวเราสองคนจะเดินให้ถึงครับ
แต่พอเดินเข้ามาข้างในอากาศเย็นมากครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีลมเย็นดี
สะพานก็เริ่มผุพังแล้วนะ
โอ้ วันนี้ที่เรามานะครับ ก่อนที่เราจะมาถึงเนี่ยฝนตก พอมาถึงตรงนี้ก็อากาศดี แต่ว่ามีกลิ่นหอมของโคลนจังเลย สะพานไม้ก็มีเริ่มชำรุดไปบ้างครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ ถ้าใครมาก็จะมีให้เลือกนะครับ ระหว่างนั่งเรือกับเดินชม เลือกได้2อย่าง นั่งเรือก็ประมาณ
อันนี้ขนาดอะไร
นั่งเรือคนละ50 บาท แต่ถ้าเดินก็ไม่ต้องเสียครับ เดินได้เลย
ก็มีศาลเจ้าพ่อเนาะ ศาล
เดินมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมี
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าพ่อแสมผู้นะครับ ก็แวะไหว้ขอพร ขออะไรได้ เขามีบริการเรือด้วยนะครับ ตรงศาลเจ้าพ่อแสมผู้ คนละ50 บาท ขี่ออกไป นั่งเรือออกไปดูทะเล เขาจะพาออกไปข้างนอกเลย เป็นแนวกันคลื่น แต่ว่าเราเดินเพราะเรามาดูธรรมชาติ
ใช่เลย
วันนี้อากาศดีครับ ตอนแรก <laughs> ตั้งใจว่าแดดแน่ๆ แต่พอมาถึงแล้วค่อนข้างโอเคเลย
อากาศดีร่มรื่น
คนก็มาเยอะนะครับ โอ้ ตรงนี้สวยมากเลย
สวยดีเอาไว้ เดี๋ยวเดินชมกันต่อครับทุกคน
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ตอนแรกบอกอากาศดี ตอนนี้เริ่มแดด
เริ่มร้อน
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปสักพักก็จะเป็นป่า น่าจะเย็นกว่านี้ สวยมาก ทุ่งโป่งทองอยู่ที่ระยองฮินะครับ ไกลหน่อยแต่มาแล้วคุ้ม ร้อนไหม
ไม่ร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนแต่เปียก มีเหงื่อแล้วนั่นน่ะ
เราจะไปทางไหนดีซ้ายหรือขวา
<laughs> ขวา อ๋อ ตรงนี้ พอเดินมา ประมาณ600เมตรก็จะมีทางแยกนะครับ ไป ศาลานั่งพัก เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูศาลาก่อนแป๊บนึง นี่ ไม่มีคนเลย อ๋อ ตรงนี้ลมเย็น
บรรยากาศข้างนอก เสียงอะไร
เสียงเรือ
เสียงลมเหรอ เสียงลมเหรอ
ตรงนู้นไกลๆก็จะเป็น แนวกันคลื่นนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ดูไหม
ตอนนี้ผ่านมา600เมตรแล้วครับ เหลืออีก2กิโลกว่า
ไปกันต่อไปกันต่อ
ๆนี่ไงถึงแล้วข้างหน้า เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่ มันจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆครับ แล้วก็ จะเป็นสะพานไม้ล้อมรอบต้นไม้ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
ใช่มันถ่ายรูปแล้วออกมาสวยงาม
ไหนดูครับ เรามาถึงแล้ว อันนี้เป็นต้นอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าสวยมาก
ถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่วินไปถ่ายรูปก่อน
เดินไปต่อครับทุกคน
โอเค ผ่านไป2ชั่วโมง ได้ประมาณ 20,000 รูป
สองชั่วโมงอะไรไม่ถึงเลย
ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับ
เขาเก็บต้นไม้ไว้แบบให้เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เราต้องเดินหลบเอา
เขาปล่อยเนี่ย
เขาปล่อยต้นไม้ให้เป็นตามธรรมชาติของต้นไม้เลยนะครับ ไม่มีการตัดกิ่งออก แล้วก็ เราต้องเดินหลบออก
มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติ
ตอนนี้ <laughs> เหงื่อแตก
มาแต่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูวิวตรงนี้กันครับ
ก็จะเป็น ที่นั่งพักแต่ว่าไม่มีหลังคา เชื่อ นี่ไง
ทะเล ขอพักก่อนครับ
ตรงศาลาร่มๆเราไม่นั่งพัก
มานั่งตากแดด
เรามานั่งตากแดด
แต่ข้างหลังเป็นคือทะเล
เป็นทะเลแล้วก็จะมีแนวกันคลื่นไม่ให้เข้ามาทำลาย ป่าชายเลนตรงนี้นะครับ ลมดีนะครับแต่ว่าแดด ตอนที่เรามาถึงตอนแรก ไม่มีแดดแล้วก็มีลมอากาศดีมากแต่เดินมาได้สักพัก แดด
ไปกันต่อ
ไปกันครับ หนทางอีกยาวไกล พักนานไม่ได้
Okay. Yeah.
ลืมแว่น
บรรยากาศดีมาก ใครยังไม่เคยมาแล้วมาแถวนี้ต้องแวะมาแล้วนะฮะ แนะนำเลย
คนที่แบบชอบเดินชมธรรมชาตินะครับแนะนำให้มาเลยครับ
ใช่ แล้วก็ ใครที่ชอบการถ่ายรูปเนี่ยผมว่า ต้องเตรียมกล้องเตรียม memory card มา <laughs> เยอะๆหน่อย
อะไรแปลก
ผีหลอกหรือเปล่า
ๆเหลืออะไรเด้ง แตกแปลกๆ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะคะ
ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีสะพานไม้ยื่นออกมา ในน้ำนะครับแต่ว่า ไม่มีต้นไม้ แต่เราจะเห็นแนวกันคลื่นนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ที่เขาเอาไปปลูก ให้เป็นป่าชายเลนอยู่ตรงนู้น
น่าจะต้นกล้ามกราม
ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรต้นโกงกางหรือเปล่า
ตรงกลาง
ต้นกามกาม
กลาง
ต้นกามกาม โอเค สวย โอเคครับไปกันต่อ
เดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคน ไม่ปลื้ม
ทุกคนครับ อยากจะบอกว่าถ้าเรามาเที่ยวแบบเนี้ย อยากให้มาแบบเชิงอนุรักษ์มากกว่านะครับ ไม่ต้อง <laughs> มารักกันบนต้นไม้ นี่คือไม่แนะนำนะครับ ปิดชื่อไปก่อน ตอนนี้เขาจะยังรักกันดีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า รักกันแค่ไหนก็ไม่ต้องมาบอกต้นไม้นะฮะ
ใช่แล้วครับ ถ้าคนที่มาเที่ยวตามธรรมชาติแบบนี้ครับ ไม่ควรที่จะทำนะครับ
ใช่ รักกันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ โอเคเนาะ
Okay. Yeah.
น่าจะเดินมาได้กิโลนึงแล้วเหลืออีก3 กิโล
อีก2 กิโลสู้ๆไม่มาตรงนี้แล้วลมเย็น
ประตูสู่มิติ
เดินระวังระวังกันด้วยนะครับถ้าทุกคนมา มีบางช่วงที่มันชำรุดครับ
ถ้าเกิดว่าเขาหายไปไม่ต้องสงสัยนะ อยู่ในโคลน
เผื่อไว้ว่า มัวแต่ถ่ายรูปนะ ถอยหลังไป <laughs> ตุ๊บ ลงรูอ๋อต้นไม้นี่ก็สวยนะ นี่
มารักกันบนต้นไม้อีกแล้ว
นี่นะครับไม่ควรเขียนกันนะครับ
ตอนนี้เราสองคนเดินมาถึงครึ่งทางแล้วครับ
เรื่องจริงหรือเปล่า
แต่พลังงานหมดแล้ว
ไม่ใช่เหลืออีกไกลอยู่หรอ
ไม่รู้ครึ่งไว้ก่อนให้กำลังใจตัวเอง เดินมาก็จะมีที่ให้นั่งพักเรื่อยๆนะครับ คือตอนที่เราเข้ามาน่ะ คนเยอะมากครับทุกคน
เดินไปเดินมาเหลือ2 คน
สักพัก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนี่ ไม่มีคน อีกฝั่งหนึ่งไม่มีคน
แต่ตอนเราลงรถคนเยอะมากนะ
ใช่ ตอนที่มาถึงคนเยอะ เพราะว่าเราไปเข้าฝั่งข้างหน้าใช่ไหมครับ ก็เดินเข้ามาแค่100 เมตร ตรงนั้นอ่ะจะเป็นจุดถ่ายรูปก็คือตรงที่เป็นทุ่งโปร่งทอง ส่วนมากคนที่มาเขาก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็จะกลับ แต่ว่าเราเดินเพราะว่าเรามาถึงแล้วเราต้องเดิน
เราต้องเดินให้สุดทางครับ ระวังหัว
เราว่างครับ ว่างแล้วก็ มาไกล
เราต้องเดินให้คุ้ม
<laughs> ต้องเดินให้คุ้ม
ระวังหัวกันด้วยนะครับ
เพราะว่าจากที่เราพักนะครับ มานี่ก็ประมาณ100 กว่ากิโล โอ้
ไปกลับก็ 200
ไม่ถึงครึ่งทาง 1.3 กิโล
โอ้ยังไม่ถึงครึ่งเหรอ
เนี่ย
อุตส่าห์ให้กำลังใจตัวเองว่าครึ่งแล้วนะ
มีคนเดินมาแล้วหนึ่งคน
คนเอง
เรามีเพื่อนแล้วครับ
โอ้ยไม่อะไร
น่าจะผลของต้นอะไรสักอย่าง ตกใจ
แต่เราก็ไม่ควรเด็ด
เคยมีคนพูดไว้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครโทษที เขาบอกว่า อย่าทิ้งอะไรไว้ นอกจากความทรงจำแล้วก็ อย่าเอาอะไรกลับไปนอกจากรูปถ่าย อย่างพวกถุงพลาสติกเนี่ย ไม่ควรเลยนะครับ กินแล้วก็เอากลับไปด้วย
ใช่เราต้องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ใช่ เพราะว่าบางที สัตว์น้ำหรือว่า สัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันอาศัยอยู่แถวๆเนี้ย คือเขาไม่รู้ไงฮะว่าเป็นขยะเป็นถุงพลาสติกหรือว่าอะไร เขาอาจจะกินไปแล้วเป็นอันตรายต่อเขาได้ ทางที่ดีเอาอะไรมาก็เอากลับไปด้วยนะฮะ
ต้องครับ ชมธรรมชาติ นั่นไงคนเยอะแยะเลยข้างหน้านะ
โอเคเดี๋ยวนั่งพักก่อน
ขอนั่งพักก่อนนะครับ
นั่งพักแป๊บหนึ่ง
ขอนั่งพักแป๊บนึงนะครับ เด็กน้อยมาแล้ว หรือว่า ที่พากันเดินกลับมาแล้ว โอเคเดินต่อไหม
ก็หลังจากที่นั่งพักแป๊บหนึ่ง ก็เหนื่อยเหมือนเดิมแหละ
ไปกันต่อ
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปกันต่อครับ ลุย
ลุกปุ๊บแดดปั๊บ
พอนั่งแล้วไม่แดดนะ
<laughs> ตรงนี้ร่ม
ตรงร่มก็จะ เย็นหน่อย
<laughs> ตรงร่มก็ต้องเย็นกว่าตรงแดดอยู่แล้วป่ะ
มันก็เย็น
ตรงนี้สวยครับทุกคน
อันนี้เสบียงนะครับมีน้ำด้วย
กลัวหลงป่า
ไม่
ต้องพกเสบียงมา
เรารู้ไงเราต้องเดินไปเราก็ต้องพกน้ำมาพร้อม
เป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเดินมุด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 ไป ไม่แดด
ดูเด็กน้อยดูเด็กน้อย
ที่มาของเสียง
เด็กน้อย 1 กิโล 8ยังไม่ถึง2 โลเลย นี่ต้นสูงแล้ว
ตรงนี้ก็น่าจะปลูกก่อน อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นต้นที่เขาปลูกนะครับ เพราะว่าดู
เรียงเป็นแถวดี
เรียงเป็นแถวเลย เป็นแนวสวยงาม ถึงแล้ว
เนาะ
ถึงแล้วครับทุกคน
เอาว่า3 โลเพิ่งโล 8โล 9แดดส่อง
ข้างหน้านี่คือทางออกละ ไม่ใช่3 กิโลครับทุกคน น่าจะประมาณ2 กิโล
เอาถึงยังไม่ถึง
ไม่ใช่เหรอ
ยัง
นึกว่าทางออก นึกว่าถึงทางออก
ถึงแล้วเขาบอก3 โล ก็มันเพิ่งโล 8
เรานั่งเรือกลับไหม
ไม่เราต้อง
คนละ60
เดินให้สำเร็จ
เราเดินไม่ไหวแล้ว เราเดินมาประมาณ2 กิโล
แล้วเพิ่งถึง2 โลเอง
เป็นจุดที่ลำบากใจครับ ว่าเราจะเดินต่อหรือว่าเราจะขึ้นเรือกลับ
มีเรื่อง
ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของเราสองคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกัน Part 2ครับ